SRV วิ่งมาแล้ว 220,000 กว่ากิโลทำชุดช่วงล่างยกเซตกับเราไป ที่เราบอกว่าน้องๆป้ายแดงมันต้องสามารถหนึบได้ แต่ทีนี้มันไม่หนึบเว้ย เวลาขับผ่านระนาดตามหมู่บ้านเนี่ยจะมีเสียงดังกึบ กึบทุกครั้งเลย และเราก็เลยสงสัยเฮ้ยสงสัยโช้คอาจจะมีปัญหาไหมเพราะเรื่องพวกนี้เราสามารถเคลมได้นะเบ้าโช้คมีปัญหาไหมเราก็สามารถเคลมได้นะ สุดท้ายสิ่งที่เรามาเจอก็คือ ให้โยกคันโยกเกียร์เนาะเดินหน้าถอยหลังแล้วมาเห็นว่ายางแท่นเครื่องเนี่ยเคลื่อนที่ได้งั้นทุกครั้งที่เกิดการ โยกเกียร์เดินหน้าหรือว่าถอยหลังเนี่ย รถเนี่ยจะมีเสียงดังแบบกึกกึก แบบสถานเจ้าของรถรับรู้เลย เราก็เลยบอกอ้าวงั้นไม่ใช่แล้วไม่ใช่โช้คแล้วไม่ใช่โช้คแล้วไม่ใช่เบ้าโช้คแล้วสิ่งที่เจอก็คือเรื่องนี้ครับ พอถอดขึ้นมานี่เห็นชัดเลยครับ นี่ โอ้โห มันเป็นไปได้ยังไง นี่เลย ยางแท่นเครื่องเนาะมันก็จะเริ่มทรุดแล้วเนาะ อันนี้เริ่มทรุดนะเห็นชัดว่าเริ่มทรุด ส่วนตัวนี้ตัวหนุนเครื่องหนุนเกียร์ที่อยู่ข้างล่าง จะมีรอยฉีกขาดนะเห็นนะรอยฉีกขาด ตัวนี้ฝั่งหิ้วเกียร์ ไม่มีชิ้นดีแล้วมั้งเนี่ย เห็นไหม งั้นถ้าเกิดทำช่วงล่างกับเราของมีปัญหาเราสามารถเคลมได้หมดแต่เมื่อไหร่จะเห็นระยะ 200,000 หรือว่า 200,000 ต้นเนี่ยคือ 200,000 บวกลบด้วยกันเป็นระยะของอุปกรณ์หลายๆชิ้นเช่นยางแท่นเครื่องซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ งั้นเสียงที่ดัง ช่วงล่างทางกับเรายกเซตมันต้องแน่นมันต้องหนึบ แต่ถ้าเกิดมันยังไม่แน่นยังไม่หนึบที่มีเสียงดังรำคาญก็เราก็จะไปไล่ส่วนอื่นต่อมันจะได้ไม่หลงประเด็นมันจะได้ไม่งงนี่คือข้อดีของการที่ทำเป็นชุด โย่